คดี 112 ทักษิณและภาษีชินคอร์ป ความเชื่อแซงหน้ากระบวนการยุติธรรม กลางเดือนพฤศจิกายน 2568 ชื่อของทักษิณชินวัตรกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งจากสองคดีสำคัญที่มีผลออกมาในช่วงใกล้กัน ทั้งคำสั่งอุทธรณ์คดี 112 ของอัยการสูงสุด และคำพิพากษาศาลฎีกาให้ชำระภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปกว่า 1.76 หมื่นล้านบาท หลังข่าวเผยแพร่ไม่นาน กระแสฝ่ายสนับสนุนทักษิณก็ขยายตัวรวดเร็ว กล่าวหาว่าการอุทธรณ์คดี 112 เป็นแผนสกัดไม่ให้ออกจากเรือนจำก่อนการเลือกตั้ง เพราะเชื่อว่าหากทักษิณได้รับพักโทษและออกมา เขาอาจช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงในช่วงเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ในวันเดียวกัน พินทองทาชินวัตรให้สัมภาษณ์หลังเยี่ยมพ่อว่า ทักษิณเสียใจและเจ็บใจกับการยื่นอุทธรณ์ขณะที่พานทองแท้บอกว่าบรรยากาศในครอบครัวจิตตกจากเหตุการณ์นี้ ด้านก่อแก้วพิกุลทองรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย โพสต์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทักษิณเกินจะรับ เสียงสะท้อนเหล่านี้ผลักให้ข้อกล่าวหาทางการเมืองดังขึ้น ทั้งที่ขั้นตอนจริงของคดีอุทธรณ์ไม่ได้ต่างจากคดีอื่นที่ศาลชั้นต้นยกฟ้องอัยการมีอำนาจส่งให้ศาลอุทธรณ์ตรวจสอบซ้ำ เป็นขั้นตอนที่พบได้ทั่วไปในคดีลักษณะคล้ายกัน เมื่อดูตามหลักคดี ถ้าศาลชั้นต้นตัดสินกลับกัน คือเห็นว่าทักษิณมีความผิด คำถามคือฝ่ายทักษิณจะทำอย่างไร คำตอบก็เหมือนกันทุกคดีคือ ต้องอุทธรณ์เหมือนกัน เพราะไม่มีใครยอมรับคำพิพากษาชั้นต้น โดยไม่ใช้สิทธิของตัวเอง กระบวนการอุทธรณ์จึงเป็นส่วนหนึ่งของระบบ ไม่ใช่ความผิดปกติของคดีนี้แต่อย่างใดดังนั้นไม่ว่าทักษิณชนะหรือแพ้ในชั้นต้น ขั้นตอนอุทธรณ์ย่อมเกิดขึ้นอยู่ดี การตีความว่าการอุทธรณ์ครั้งนี้เป็นแผนการทางการเมือง จึงไม่สอดคล้องกับวิธีที่คดีอาญาเดินจริงในศาลซึ่งเปิดทางให้ทั้งสองฝ่ายใช้สิทธิเต็มที่ก่อนที่คดีจะถึงที่สุด สิ่งที่เป็นเพียงขั้นตอนตามกฎหมาย กลับถูกโยงเป็นเรื่องการเมืองจนใหญ่เกินตัว เพราะความเชื่อเดินนำหน้าข้อเท็จจริงคดีอุทธรณ์112 ถูกจับโยงเข้าการเมืองตั้งแต่วันแรกที่มีข่าว ทั้งที่โครงสร้างในอัยการมีหลายชั้น มติที่เห็นว่าไม่ควรอุทธรณ์ไม่ใช่คำตัดสินสุดท้าย เพราะดุลพินิจอยู่ที่อัยการสูงสุด ผู้ต้องประเมินกรอบทั้งหมดก่อนลงนาม คดีที่สังคมติดตามมักถูกส่งให้ศาลชั้นบนตรวจซ้ำเพื่อให้คำวินิจฉัยมีความรอบด้าน ดังนั้นช่วงเวลาที่อัยการสูงสุดลงนามไม่สามารถใช้เป็นเหตุผลว่ามีการเมืองแทรกได้อย่างที่ถูกกล่าวอ้างส่วนข้อกล่าวหาว่าต้องการขังให้ครบ1 ปี ตั้งอยู่บนความเข้าใจผิดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์พักโทษ เพราะการพักโทษอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการที่ดูข้อมูลเฉพาะของนักโทษเป็นรายกรณี ไม่ใช่กระบวนการที่ผูกกับอารมณ์ของฝ่ายการเมืองหรือเจตนาของอัยการ ที่กระแสนี้ขยายกว้างเพราะผู้สนับสนุนทักษิณคาดหวังว่าเขาจะกลับมามีบทบาทจึงดึงทุกเหตุการณ์เข้ามาอธิบายด้วยการเมืองแทนที่จะอ่านตามกรอบคดีจริงคดีภาษีหุ้นชินคอร์ปที่ศาลฎีกาตัดสินในวันเดียวกันถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องการเมืองทั้งที่ตัวคดีมีประวัติยาวนานมากกว่าทศวรรษผ่านการพิจารณาหลายชั้นและถูกตรวจเอกสารจำนวนมากตั้งแต่แรกเนื้อคดีเกี่ยวข้องกับลักษณะรายได้และฐานภาษีซึ่งเป็นประเด็นเชิงกฎหมายโดยตรงศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์วินิจฉัยไปทางหนึ่งแต่ศาลฎีกาตรวจเหตุผลในตัวบทแล้วเห็นต่างซึ่งพบได้บ่อยในคดีภาษีที่มีพื้นที่ตีความหลายระดับเมื่อผลคดีไม่ตรงใจบางฝ่ายคำว่ากลั่นแกล้งจึงถูกหยิบมาใช้ทันทีทั้งที่ยังไม่มีการชี้ว่าตรงไหนในคำพิพากษาขัดกับกฎหมายการถกเถียงจึงกลายเป็นเรื่องความรู้สึกมากกว่าการอ่านเหตุผลที่อยู่ในคำวินิจฉัยจริงเรื่องเล่าทางการเมืองจึงวิ่งเร็วกว่าตัวคดีจนภาพที่สังคมรับไปไม่ตรงกับกรอบที่ศาลใช้พิจารณาเมื่อวางสองคดีไว้ข้างกันจะเห็นว่าการตีความเข้าการเมืองเกิดจากอารมณ์ของผู้ติดตามมากกว่าจากเนื้อหาของคดีเองคดีอุทธรณ์112 อยู่ในกระบวนการของอัยการคดีภาษีหุ้นชินคอร์ปอยู่ในกระบวนการของศาลสองเส้นทางไม่ทับซ้อนกันแต่ถูกนำมามัดรวมเพื่อสร้างภาพว่ามีแรงกดดันบางอย่างเรื่องเล่าลักษณะนี้เกิดง่ายเพราะไม่ต้องใช้ข้อมูลมากเพียงบอกว่าเป็นแผนสกัดทักษิณก็ทำให้ผู้สนับสนุนรับต่อได้ทันทีจนเนื้อคดีจริงถูกกันออกไปโดยไม่รู้ตัวหลายจุดเรื่องเล่ายังทำหน้าที่ประคองภาพลักษณ์ของทักษิณในช่วงที่บทบาททางการเมืองลดลงมากกว่าจะช่วยให้สังคมเข้าใจคดีตามเหตุผลของมันแรงของเรื่องเล่าฝั่งสนับสนุนทักษิณผูกอยู่กับความเชื่อว่าเขายังสามารถช่วยพรรคเพื่อไทยได้เหมือนในอดีตแต่ข้อเท็จจริงตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่รองรับภาพนั้นการปรากฏตัวของทักษิณไม่ได้ช่วยเพิ่มคะแนนให้พรรคอย่างที่หวังบางพื้นที่กลับทำให้การแข่งขันยากขึ้นเพราะคนรุ่นใหม่ไม่ได้มีสายสำคัญกับยุคของเขาส่วนคนรุ่นเก่าบางส่วนก็รู้สึกว่าบารมีและความน่าเชื่อถือไม่เหมือนเดิมหากดูตามสภาพจริงทักษิณไม่อาจขยายฐานเสียงใหม่ให้พรรคได้ในทางที่เป็นไปได้ก็เพียงรักษาฐานเดิมซึ่งยังยากด้วยซ้ำแต่เมื่อเขาอยู่ในเรือนจำความรู้สึกเห็นใจกลับเกิดง่ายกว่าด้วยเสียงจากพินทองทาที่บอกว่าเขาเสียใจและเจ็บใจเสียงจากพานทองแท้ที่บอกว่าครอบครัวจิตตกและโพสต์ของก่อแก้วที่ว่าเกินจะรับทั้งหมดนี้ทำให้ผู้สนับสนุนมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนการซ้ำเติมทักษิณอีกชั้นหนึ่งจากบรรยากาศแบบนั้นจึงไม่แปลกที่ความเชื่อเรื่องสกัดทักษิณไม่ให้ออกมาก่อนเลือกตั้งจะดังขึ้นแม้ในทางเหตุผลหากเขาออกมาก็ไม่ได้เพิ่มคะแนนให้พรรคเพื่อไทยและยังเสี่ยงต่อภาพลักษณ์มากกว่าจะช่วยอะไร ตรงกันข้ามการอยู่ในเรือนจำกลับทำให้กระแสเห็นใจเกิดง่ายกว่า สถานการณ์เช่นนี้ทำให้สองคดีถูกใช้ในเชิงอารมณ์ มากกว่าการเปิดดูคำวินิจฉัยหรือข้อกฎหมายที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ภาพรวมของสองคดีนี้สะท้อนว่าเมื่อความเชื่อถูกยกขึ้นมาเป็นตัวตั้ง กระบวนการยุติธรรมถูกอ่านผิดจากความเป็นจริงได้ง่ายมาก ข้อกล่าวหาว่ามีแผนสกัดทักษิณอาศัยเพียงการจับจังหวะเวลามาต่อกัน ไม่ใช่เหตุผลที่มาจากตัวคดี คดีอุทธรณ์112 ก็มีที่มาของมัน คดีภาษีหุ้นชินคอร์ปก็มีเส้นทางของมัน ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อสถานการณ์ทางการเมืองรอบปัจจุบัน เมื่อเสียงในโซเชียลกว้างกว่าเหตุผลในคำวินิจฉัย การรับรู้ของสังคมก็เบี่ยงออกจากขั้นตอนจริง เหลือเพียงการแลกเปลี่ยนตามความรู้สึกแทนที่เหตุผลของคดี การเชื่อว่ามีใครคอยกำกับอยู่เบื้องหลัง ไม่ช่วยให้ประเด็นทางกฎหมายเข้าใจง่ายขึ้น แต่ทำให้การทำความเข้าใจคดียากกว่าเดิม เพราะทุกอย่างถูกดึงเข้าการเมือง โดยไม่ผ่านการตรวจข้อเท็จจริง ถ้าดูตามเหตุผลและขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมอย่างที่เป็นอยู่ ทั้งคดี 112 ของทักษิณและคดีภาษีหุ้นชินคอร์ปเดินไปตามกรอบเดิมของมันเอง ไม่ใช่สิ่งที่ขยับตามแรงคาดหวังหรือความโกรธของฝ่ายใดเลย